วันนี้ก็จะมาดูปลาที่บ้านผมนะครับ ในตู้สมาชิกในตู้ก็มีปลาคูแดง ปลาคูแดงก็มีลักษณะคล้ายปลาปิรันย่า ในตู้ก็จะมีสองตัวแล้วก็ปลากายครับ กายกายทองครับ มีอยู่หนึ่งตัวครับ แล้วมีปลาบึก ปลาบึกนะครับ ปลาบึก ปลาบึกจะมีลักษณะคล้ายปลาเทพา มีจำนวนอยู่สองตัว แล้วปลาเทพา อยู่ในตู้ตรงนู้นนะครับ เออ อยู่ข้างในครับ ดูว่านะ ไอที่กระดงกระบงบนยาวๆครับ นะครับ ตัวนี้ครับ มีสองตัว แล้วปลาตองลายตัวใหญ่ครับ ดูนะครับ เออปลาตองลายก็จะมีหนึ่งตัว ตัวใหญ่เหมือนกันครับ แล้วก็เลดเทลตัวเล็กหนึ่งตัวครับ เออ มันก็กินอย่าง แล้วก็ปลายี่สก ยี่สก นี่ไงตัวครับ ปลายี่สกก็จะมีลักษณะคล้ายปลาคาร์ฟนะครับ ปลาบึกกับปลาเทพาก็เหมือนคล้ายๆกันหรือเปล่าไม่รู้แค่มีกระดงคีบเหมือนกัน น้ำก็จะแรงครับ เป็นในพวกนี้อาจแบบเป็นแหล่งปลาคล้ายๆปลาแม่น้ำ ปลาตามธรรมชาติอะไรนี้ครับ แล้วก็เลยจัดเป็นต้นไม้ แต่ต้นไม้อาจจะเสียนิดนึงครับ ปลาว่ายชน อืม อันนี้ตู้ ตู้ปลาแม่น้ำโห